สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ zenless Zone Zero นะทุกคนนะ เวลาเราเดิน map นะครับ เกมนี้มันจะมีช่องอยู่ช่องหนึ่งเราเรียกว่าช่องเด็กนักเรียนนะครับ เออลักษณะทุกคนก็จะเห็นว่าตอนแรกเราเข้ามาเราจะเห็นเป็นเงาเงาดำๆแบบนี้นะครับ เออแล้วพอเราเดินเข้าไปเหยียบนะครับ มันก็จะเป็นเด็กผมแดงขึ้นมานะครับ ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่า เวลาเราเจอเราจะต้องอ่านนะทุกคนนะว่าเขาจะให้เราทำอะไรครับ มันก็จะมีเงื่อนไขบางอย่างอยู่แล้วเราต้องทำตามนะครับ เอออย่างเด็กคนนี้เนี่ยเขาก็จะบอกพี่ว่า เขาต้องการตังค์นะครับ สองพันห้าร้อย ใช่ไหมแลกกับการซื้อของบางอย่างนะครับ เออแล้วพอเราเข้ามาอีกแบบนึงนะครับ ทุกคนเราก็จะเห็นว่าเออช่องเดิมที่เขาอยู่อ่ะมันจะมีเงาดำๆอยู่แถวๆนั้นนะครับ เออเราก็สามารถเดินไปแล้วก็ไปเจอเขาอีกรอบหนึ่งได้นะครับ แต่รอบนี้พี่ก็แบกตังมา สามพันแปดร้อย เห็นไหมพี่ก็เข้าไปคุยกับเขานะครับ เห็นไหมพี่ก็จะสามารถใช้ สองพันห้าร้อย นะครับ ซื้อไอเทมที่เขาซ่อนไว้ได้นะครับ พี่ก็จะได้รับไอเทมลับมาแบบนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างพิเศษนะครับ เวลาเจอเด็กนักเรียนนะครับ เออเนี่ยเขาเรียกว่าไอตัวเด็กนักเรียนนะ มันจะอาจจะใช้ชื่อว่าหญิงสาวประหลาดหรืออะไรสักอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่ออ่านให้ดีเนี่ย แล้วตอนจบเราอาจจะได้รับโบนัสพิเศษอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ